ได้ไปช่วยได้ใส่ชุดพระราชทานหมวกพระราชทานแล้วเขา ได้มี การ หยิบยื่นอาหารให้ผู้อื่นอะไรเงี้ยฮะคือแววตาเขามีความสุข
ภาพแห่งความปลาบปลื้มและนับเป็นสิริมงคลสูงสุดของเด็กชายชานนท์บวรศักดิ์ชัยกุล เมื่อสำเร็จหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จึงเข้ารับพระราชทานหมวกผ้าพันคอ ซึ่งเป็นเครื่องแบบจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเด็กชายชานนท์หรือน้องซุ่น ปัจจุบันอายุ เก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ในพระอุปถัมภ์เกิดและเติบโตในครอบครัวที่มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังจะเห็นได้จากภาพที่ผู้เป็นบิดาได้เก็บบันทึกไว้ เป็นภาพที่เฝ้ารอรับเสด็จและส่งเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตามวาระโอกาสสำคัญต่างๆ จากเหตุการณ์อันเป็นมหามงคลของชีวิต ทำให้เด็กชายชานนท์ได้พบกับเหล่าบรรดาจิตอาสาที่คอยมาทำหน้าที่บำเพ็ญประโยชน์อยู่รายล้อม จึงเกิดความประทับใจ และมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะอุทิศตนในฐานะจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ดังเช่นคนอื่นบ้าง จนในที่สุดความฝันเล็กๆของเด็กชายผู้นี้ก็เป็นจริง
น้องตุ้นต้องฝึกอะไรบ้างครับ
เอ่มมีช่วย ซี พี อาร์ คนช่วยคนที่อาหารติดคออะ
อ๋อก็คือเป็นสองสองวิธีการนี้ที่เราไปฝึกมาแล้วนี่มีโอกาสได้มาใช้จริงๆหรือยังคะ
อืมยังครับ
ยังเลย ยากไหมครับผมกว่าการที่เราจะแบบผ่านหลักสูตรการฝึกเหล่านี้มา
ไม่ได้ยากมากครับ
และอย่างโตขึ้นอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะมีความฝันว่าโอ้โตขึ้นอยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารอย่างตัวน้องเองอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นหมออะ
ทำไมอยากเป็นหมอคะ
แม่โรงพยาบาลแล้วก็อยากช่วยคนด้วยค่ะ
วันนี้ครับน้องเองอยากจะถวายพระพรในหลวงยังไงบ้างครับ
อยากให้ในหลวงสุขภาพแข็งแรงและขอให้ในหลวงทรงพระเจริญค่ะ
ขณะที่นายชัยรัตน์บวรศักดิ์ชัยกุล บิดาของเด็กชายชานนท์ ซึ่งเป็นผู้ที่คอยบ่มเพาะและปลูกฝังให้บุตรชาย ต้องมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะจากอดีตจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันเดียวที่อยู่เคียงข้างประชาชนมาโดยตลอด อีกทั้งยังพระราชทานความช่วยเหลือให้ประชาชน โดยไม่เลือกชั้นว่ายากดีมีจน
ช่วงตอนโควิดระบาดหนักๆอะไรเงี้ยฮะในชุมชนผมอะไรเงี้ยครับก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ท่าน มีถุงพระราชทานมาครบทุกบ้านมีทหาร ที่ได้ได้รับคำสั่งมาจากพระองค์อะไรเงี้ยฮะให้ลงมาช่วยเหลือประชาชนก็แจกถุงพระราชทานทุกบ้านอะไรเงี้ยครับ และอย่าง ที่เรื่อง น้ำพระทัยของพระองค์ท่านเนี่ยที่ลูกผมเรียนที่นี่ลูกผมเรียนที่นี่เนี่ยที่สวนสุนันทา ก็พระองค์ท่านได้พระราชทานโฉนดที่ดินให้ตอนที่พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ ผมก็ซาบซึ้งว่าเอ้ยจริงๆพระองค์ท่านไม่ได้เป็นคนดุพระองค์ท่านเสียสละพระองค์ท่านทำเพื่อประชาชน อย่างตัวน้องเองก็ได้ผลประโยชน์คือเนี่ยที่เนี่ยเป็นสถานที่ศึกษาจริงๆและมหาลัยได้ถือครองโฉนดที่ดินเอง
นี่จึงเป็นน้ำพระราชฤทัยยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานเพื่อประโยชน์และความสุขของปวงประสบนิกรตลอดจนจิตอาสาพระราชทานหรือเดิมรู้จักกันในนามจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร ซึ่งถือเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดังคำขวัญพระราชทานที่ว่าประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมเทิดพระเกียรติโดยบริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชนบริษัท ที พี ไอ โพลีนพาวเวอร์จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือสรัญณชินภาสนันถ่ายภาพธราวุฒิฤทธิอักษรทีมข่าวท็อปนิวส์รายงาน